อืม
สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่รายการ
รายการ
อยู่ไหนวะ เดี๋ยว หนูเปิดกล่องกับลูกนก เอาเสียงอะไรนะ
เสียงแบน
เสียงของลูกนก
ไม่เห็นมีพอพี่แว่นเลย
เพราะวันนี้ไม่ใช่พี่แวน
นะ
เธอจะให้รายการฉันมีแต่พี่แวนเหรอ
ใช่ครับ
The Hill นี่เป็นมาจากเมซอน แล้วก็เราก็ดู โอ๊ย ดูดิ ดู แล้ว เป็นตัง แผ่นแบทแมน
ฮะ
แผ่นแบทแมน
อารมณ์ไหนเนี่ย
หนังแบทแมน
อยาก ไม่ดูแบทแมน ซื้อให้ใคร
ซื้อให้ตัวเองเนี่ยแหละ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าแล้วรู้ไหมทำไมต้องซื้อภาษาญี่ปุ่น
อิคิดาผ้าใคร
อีราภาคตัวลาย ติงเขาลือกันว่าอิชิดะร้องเพลงด้วยนะ
โยอ้วนแบบ ของที่ห้ามพลาด
ดูเฮล หนูอยากบอกว่าหนูยังไม่เคยดูเป็นภาษาอะไรเลยซื้อแผ่นมา ก็จะดู อิชิดะ
นึกว่าจะอ้วนซื้อแผ่นเพย์สี่มา
ไม่ นี่ ก็มีอันนี้เป็นอะไรวะ แปะโปรโมชั่น มีกล่องข้างหลังมีเขียนแคสด้วยเขียนว่าภาคใครภาคด้วย วงเล็บ อิชิดะอากิระ คนภาค แบทแมนก็ดังนะ
ใคร
ซากุไร
อ๋อ
นี่ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ วิธีใช้ มีโฆษณาเรื่องอื่น
อืม
มีวิธีใช้ แล้วก็มี แผ่นมี3แผ่น
เฮล
เพราะพี่แถมอะไรมาก็ไม่รู้เยอะแยะเหมือนกัน
อืม
ซื้อดูนะ เรียกว่าดูเลยเรียกว่าฟังเลย
ปรากฏพลาดเพนกวิน
ไม่ใช่เพนกวิน
อืม
นี่นะคะเพนกวิน
นั่นลูกนกเพนกวิน
ใครเป็นลูกนก
เออ
ภาคนี้มีเพนกวินนะแต่ก็ไม่ได้พากเพนกวิน
โอ้
ใช่ปะ ไม่ ก็ไม่ได้พากเพนกวินแต่พากตัวร้าย
อืม
นั่นนี่เพนกวิน
อืม
ใช่ไหมนี่เพนกวินใช่ไหม
เพนกวิน
เพนกวิน เพนกวินเด็ก
อืม
เธอเป็นตัวร้ายใช่ไหม เธอเป็นตัวร้ายใช่ไหม
ไม่
แล้วเป็นอะไร
นกดี
อ๋อเป็นลูกนก เดี๋ยวยังไม่ได้ดู ดูแล้วเดี๋ยวก็จะมีรีวิวอยู่ใน description แต่ฉันจะมีเวลาดูตอนไหนก่อน
อืม
แผ่นซายุกิรอบที่เราซื้อมายังดูไม่จบเลย
อืม
แล้วก็ มีอะไรอยากบอกไหม
ไม่มี แล้วคนอัดละ
เธอไงคนอัด
เอ้ยคนโดนอัดอะ
คนโดนอัดรู้สึกแบบเหมือนโดนอย่างเงี้ย
ตุ้ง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 
ไม่ใช่
เจ้าของรายการว่าไง
คลิปหน้า
อืม
น่าจะ ปลายอาทิตย์เพราะว่ามีจะ ของเพิ่งออกจากญี่ปุ่น2กล่องไอ้ที่ออกจากโกดัง
อืม
น่าจะถึงพร้อมกันแล้วรู้ไหมว่าจะมีอะไรรู้ไหมคะ
อืม
รู้ไหมว่าจะมีอะไรคะ
อืม
ทาสี น้ำตาจะไหล แล้วคลิปหน้าน่าจะเรื่องเราเยอะ
อืม
มั้ง ใช่ไหมเพนกวิน เพนกวิน เป็นตัวร้าย
อืม
มันต้องมาทำหน้าตาน่ารักฉันรู้ว่าเธอเป็นตัวร้าย
น่ารัก
ลูกนก ฉันดูหัวเราะเป็นตัวร้ายมากเลย
ใช่
แล้ววันนี้ก็มีเท่านี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เธอเป็นตัวร้าย
เบน
ตัวร้าย
เบน
ลูกนก บ๊ายบาย